นี่ครับ ผมก็สิมาตำพริก มื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนูไก่ทอดสามรส อันนี้พริกกระเทียมครับ ไก่ทอดสามรสครับ ไก่อะผมทอดแล้วครับ นี่ครับ ไก่ทอดผมทอดแล้วเรียบร้อย ผมสิมาเฮ็ดน้ำราดมันครับ น้ำสามรสราด ต้องลองเฮ็ดครับ มัน มันสิเข้ากันบ่ครับนะ ก็อาจสิรสชาติจัดจ้าน นี่พริกกระเทียมครับตำให้ละเอียด เพื่อไปเฮ็ดน้ำราดสามรสครับ นี่ครับพริกกระเทียม ผมใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดน้ำสามรสครับ ผมเติมน้ำมะขามเปียกแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็สิมาปรุง นี่ครับ ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ กระปรุงให้มันได้เปรี้ยวเค็มหวานนะครับ ตามใจเลยครับ ปรุงตามใจเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับ นี่ครับ น้ำสามรส ก็ปรุงให้มันเปรี้ยวเค็มหวานครับ นี่ เคี่ยว ให้น้ำตาลละลายครับ ก็สิเอามาราดไก่ทอดครับ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย น้ำราด ไก่ทอดสามรส นี่ครับ ราดไก่เลยครับ นี่ ไก่ทอดสามรสครับ นี่ครับ หอมพริกกระเทียมครับ นี่ ไก่ทอดสามรส นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไก่ทอดสามรส นี่ครับ กรรมวิธีเฮ็ดง่ายๆ ไก่ก็คือสิมักเป็นกันอยู่เนาะครับ ทอดปกติครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ